โตสมว่า40พี่น้องปุ๊เนาะ ตัดมาทางนี้ก็น้องเพิ่นเดินคาย ฮอบแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยนี่ ตันหัวตันแคไว้เบิดแหละเนาะ หมูมากาไก่เข้าไปบ่ได้บาดนี้เนาะ กอดไปคักอะดีอันนี้บาดนี้ พี่น้องเอ้ย บ่ต้องย้านได้นะเนาะบาดนี้มีหยังเข้ามาได้ สบายดีเด้อทางน้องสายฝนบ่าวล่าเนาะเอ้ย <laughs> โอ้พูดกันแล้วอีหลีมื้อนี้เนาะ
เออเฮ็ดแล้วเลย
<laughs> โอ้ เอาแล้วอีหลีตัวนี่เนาะ เออบ่มีการค้างคาแล้วบัดนี้เนาะ
แม่น
<laughs>
มันเป็นภารกิจ
สำเร็จภารกิจแล้วบัดนี้เนาะ
มันเป็นภารกิจ
โอ
อันยิ่งใหญ่เลย
สำเร็จ
้ สำเร็จ
ภารกิจเลย
สำเร็จภารกิจเลย
แต่ว่ายังได้เว้าอันบ่แซนยังอีกข้างหน้าเฮ็ดประตูใส่
ฮะ อ๋อ
ต้องไปซื้อบัตรผับบัตรหยัง
ผู้ละปันผู้ละปัน
เออ
เออขอบใจเด้อบอกยังออกนะไป
เออ
ตื่นเลย
เอาสิเมื่อป้าเดี๋ยวเอาเงิน
เออขอบใจ
ให้
พอซื้อบัตร
พอได้ ว่าเติมเงิน
โด
โทรหาไผ
โทรหาดอก แถวหมู่กูนี่แหละ
<laughs> ลมห้วยๆบรรยากาศตอนแลงๆพี่น้องเอ้ยเนาะ ดูที่ เฮือนชานของทางลุงโจยคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ อยู่นี่ก็มีทางออกอยู่เด้นี่เนาะพี่น้องเอ้ย มีทางออกอยู่เนาะแต่ว่าลมได้แต่ต้นไทยเนาะ อยู่หลังทางหลังบ้าน เฮือนตู้โจย โอ้ตัดภาพมาอีกบัดนี้โดด น้องสายฝนเนาะ ถือว่าตะคุ่มตะข่ายนี่ถือว่าเดินไปที่ห้อยได้เนาะ เดินสุดปุ๊อ๋อโตสมว่า40พี่น้องปุ๊เนาะ ตัดมาทางนี้ก็น้องเพิ่นเดินคาย ฮอบแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยนี่ ตันหัวตันแคไว้เบิดแหละเนาะ หมูมากาไก่เข้าไปบ่ได้บาดนี้เนาะ กอดไปคักอะดีอันนี้บาดนี้ พี่น้องเอ้ย บ่ต้องย้านได้นะเนาะบาดนี้มีหยังเข้ามาได้ สบายดีเด้อทางน้องสายฝนบ่าวล่าเนาะเอ้ย <laughs> โอ้พูดกันแล้วอีหลีมื้อนี้เนาะ
เออเฮ็ดแล้วเลย
<laughs> โอ้ เอาแล้วดีตัวนี่เนาะ เออบ่มีการค้างคาแล้วบัดนี้เนาะ
แม่น มันเป็นภารกิจ
สำเร็จภารกิจแล้วบัดนี้เนาะ
เป็นภารกิจ
โอ
อันยิ่งใหญ่เลย
สำเร็จ
้ สำเร็จ
ภารกิจเลย
แต่ว่ายังได้เว้าอันบ่แซนยังอีกข้างหน้าเสร็จประตูใส่
ภารกิจเลย ฮะ อ๋อ
ต้องไปซื้อบัตรผับบัตรยังมาอีก
โอ
แล้วก็ตีโค้งอัน้โค้งประตูเขาปิดเปิดเด้
อืม กะยังใครกวน ตอนนี้เนาะมันอยู่ในช่วงเดียวตอนเรียนแล้วนั่นน่ะเนาะ
แม่น
เออใครอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะบาทนี่ โอ
เอาต้อกไม้ให้มันแน่นๆเลย
บ่ลายดอกเลยนะ
โอ้หลายดอกเนาะ
ฮอบแล้วบ่ ฮอบแล้วบ่
ทำแล้ว
โอ้ฮอบแล้วบาทนี่พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้มาน้อยหาทางออกบ่เห็นแล้วบาดนี้ <laughs> หาทางออกบ่เห็นแล้วบาดนี้เฮ็ดเบิ่งเจ้าน้องใจฝนเฮ็ด เออจักหน่อยก็ขังตัวเองได้จักหน่อยอีกเนาะเออ <laughs> เริ่มกันเลยบ่เริ่มกันเลย
ต้องบ่ต้องอันนั้นตอกไว้เลยเนาะ
เออ
บ่ต้องตัดบ่ต้องอันนั้น
เออบ่ตัดก็ได้
โดย
หมอถอดออกเลย
เพราะว่า คันตัดมันก็สิผู้ดีจักสิเฮ็ดหยังได้บ่ได้
บ่
บออาเจตบานประตู
ทอดปะไว้นี่เลยเนาะบ่ละเบา
บออาเจตบานประตูประตูน้อย
อ๋อเอาออกว่าถอดตัวนี้บ่
ถอดออก ว่าถอดกลางเลยนี่ก็ยังแต่ว่าใช้คนถอด นี่เขาถอด
ถอดตัวนี้นี่บ่ล่ะ
เออ
ถอด
นี่นี่บัง
เอามันก็ได้เสริมรักอีกเนาะ
เออนี่
แล้วมันบ่เชิงรักคือบ่ถอดหมองเชิงรักพี่ด้วย
เออบ่พวกเขาจะต่อดิเขาต่อไปเลย
เอาตะปูมาเปิด
เอาเด้อเขาจะต่อแบบงามๆไปเลยนะบอก
เออ
พวกเขาจะต่อดิ
พี่ต่อให้มันงามเลย
เออ สูตรต่อ เขาต้องต่อง่วนมาเลย
มันจังเป็นเส้นเดียวกันเลยเนาะ
เออ นั่นแหละ
อ่า
ให้ทั้งอันเบาพ้นเป็น ถอดตะปูก่อนนี่ ให้จะต่อนี่ให้จะต่อตัวนี้เอาเด้อนี่ตัวนี้ก็เฮ็ดโอ้ยคักเลย
ต่อให้มันเลื่อมกันเนาะ อืม มันจะงามคือว่าแหละเนาะ
เออ งามเลย
มันเป็นเส้นเดียวกันเลยเด้
เออแม่นแม่น
อ่า คันว่ามักทบเขาว่าแบบตอกแบบทบนี่บ่ได้ยากเนาะ
เออแม่นแม่นแม่น มันง่ายสุดเลยเนาะ
<laughs> แล้วมันง่ายชุดแล้วตอกแบบทบนี่มัน
เออ ว่าต่างมันตกหมดเลย
เออมันมักทบอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยนี่นะเพิ่นก็ผู้ปกติก็มักทบอยู่แล้วเนาะ
เขาจะเอาเนาะเขาแก้ตัวนี้ออก
เออ
นี่แก้ตัวนี้ออก
หอบเรียบร้อยบัดนี้
นี่แก้ตัวนี้เลย
มาบ่มีทางออกบัดนี้เอ้า
แก้ได้นี่
แล่นมานี่บ่มีทางออกบัดนี้ออกบ่ได้เจ้าบัดนี้ <laughs> เวลาหาทางออกแล้วบัดนี้
เออ
ไก่กะก็บ่ออกแล้วบัดนี้ก็ออกบ่ได้เข้าบ่ได้บัดนี้ ผู้ใดเข้าหน้าบ้านผู้ใดบัดนี้
เออ
ผู้ใดจักมือก็บ่แสนสิขึ้นมา
โดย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 
สิขึ้นมาพาน้องเพิ่นปลูกกันนี่แหละบัดนี้
เออเฮ็ดแล้วเด้อจัดแล้วเด้อ
เออ เอาแล้วบัดนี้พอตัวนี้แล้วมันเริ่มแล้วบัดนี้ได้
งามเลยเนาะ ลงเบิด เข้าเลย
เออพอเฮารักษาในทางเดียวมันก็ง่ายเนาะ
แม่น
มีแต่ประตูนี่ซื่อ
บ่อันนั้นก็มือเดียวก็สิแล้วตั้งใจใส่
เออ
แต่ขอแต่เฮาสั่งมา
พอดีแล้วเพื่อข่อยขึ้นมาก็เจ้าเฮ็ดอันนั้นแล้ว
เออแม่นๆ
ก็พอดีเลย
เอา
เดี๋ยวสิพาน้องเพิ่นปลูกจักมื้อก่อนเดี๋ยวขึ้นมา มีแต่รดน้ำไปก่อนนั่นแหละ ซะมันบ่มันจังบ่ อันนั้น
แม่นๆๆ
เอาก่อนคนตีออกอันนั้นบ่ หมุนออกเลยเนาะ
เออเอา
ทางเวลาเพิ่นสิต่อให้มันตึงคือหน่อยเนาะ
แม่นต่อไปเดียวเลย
โอ้ยปลูกหยังก็ได้บัดนี้
ต่อมันตึงแล้วก็เฮาลักเฮาก็ตอกเข้าตัวนี้เลยเนาะ
แม่น มีแต่เฮาถอดไป
แค่ถอดให้มันตึงซื่อเนาะ
แม่น
แปดเติดบัดนี้พี่น้องเอ้ย พอดีพากันอยู่ห่ม กงหมากกัน อิหยังก่อนี่นะเพิ่นนะ กงหยังก่อนี่นะน้องสายฝน กงหยังก่อนี่
ต้นกระเด้าแล้วก็นี่
ต้นเกลือ
ต้นอันน่ะ กกน้ำหมากดิงดำมันเด้
กงหมากแรงลำกงหมากแรงลำก็พักกับเรากับหมากแรงลำ สูงเนาะก็พักกับเรากันเนาะ ปลาไหลยังบ่ได้เมื่อบ่มื้อนี้
ยัง
จบจากคลิปนี้ข่อยก็เมื่อป้ายได้บัดนี้ได้
โอ้ยโอเคพอมันผ่านโคกผ่านป่านะ อันตรายเมื่อคนเดียว
มือใหม่ก่อนเนาะ
มือเช้าสิลุย
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังมือใหม่ก็ได้
แม่น
ผู้ใดข่อยกลับก่อนได้มื้อนี้
โอ้โชคดีเด้อบ่แสนเด้อ
เดือนอาจารย์เด้อบ่แซนเด้อ
ได้เดินทางกลับผู้ใดน้องเอ้ย มือใหม่เพิ่นแหละจังสิมาเยี่ยมมายามใหม่
โดย
มื้อนี้ก็ถือว่าเต็มที่สุดๆมื้อนี้เนาะ พากันลุยตั้งแต่เช้าพู้นพี่น้องพากันย้ายเฮือนใหม่พุ่นแหละมันก็อันนั้นก่อนเนาะ
เอานะ พอแล้ว แกะเลยเอาตะปูแกะเลย
เดี๋ยวเลยวะ
ก็ถือว่า ย้ายมาแล้วก็คือหม้องนี้อีกเนาะย้ายมาหม้องนี้ก็คือหม้องนี้อีกเนาะ
เออคือ
<laughs> ย้ายไปหม้องไหนก็คือเข้ากับหม้องนั้นพี่น้องเอ้ย โอ้
ไปเลยเออ
แน่นอนดีๆ ก็ท่าอยู่เด้พี่น้องเอ้ย ย้ายมาหม้องนี้ก็เข้ากับหม้องนี้เนาะ แต่ว่าเป็นหัวเป็นผาเฮาก็ตอกใส่เบิดแล้วเรียบร้อยเบิดแล้วบ่มีหยังบัดนี้ แต่ เราถ้าเพิ่นส่งเสามาเนาะก็แม่น ได้ ดำเนินการต่อเรื่องเรือนเรื่องซานก็
แล้วตัวนี้พ่อก็ อาบน้ำอาบในก็
ลบเนาะ
เดี๋ยวน้ำสิไปเอาโทรศัพท์ชาร์จก่อน
หมุนออกเลยบ่นี่
เออ เด้ว่าแสนเอาได้
ไปเอาเข้าไปลงเกียวใช่เนาะ
เข้าคือเก่า เออเกี่ยว
ระวังลงเกียวเด้อนี่จึงไว้ทางนี้นี่
เออเด้
ว่าเฮาหมุนหมุนลงไปเลยเด้
เออออก
มา
เป็นบานประตู
เป็นบานประตูบ่นี่นะ
เอามาจับบัดมาดึงมา
บ่ได้เบาเนาะเหล็กนี่เนาะ
เออ
หนักเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ว่าเป็นเส้นเป็นเส้นอยู่ห่างมันมีน้ำหนักเนาะเหล็กนี่เนาะ มันเป็นคางบ่เนาะลวดนี่
ลวดคล้ายๆกับคาง
เนาะ
เออ
คางมันจะยึดกันไว้พี่น้องเอ้ย
บ่เด้
โอ้ลักหัวป้อลักมาจิกกันนี่ห่วย ป้อเส้นลูกเส้นเลนเส้นลานนี่ห่วย
เออนั่น
<laughs> บ่ได้ธรรมดาเลยลักมาจิกนี่
ใช่เออ
เออ
บางเทื่อบางคนก็เจ้าอัน ไม้มันใหญ่อะนะเขาเจ้าสิผ่าเอาเด้ ผ่าให้หลายๆลัก
พี่ เข้าพี่เออ
เออ
มันบ่ถือเกียร์กับบ่เข้าได้เนาะ
เออแม่น
นี่ สอดเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวเลย
เออ
หมุนรวยๆเขาเลยบัดนี้เนาะ
เออ
ถ้าบ่ถึงจังหวะเพิ่นนี่บ่ได้เข้าได้เนาะ
แม่น เพิ่นจะเข้าเด้
<laughs> บ่เบิ่งเฮาเบิ่งไปซี่ เนาะมันคงสิเอาออกยากใช่เนาะ
เออ
เพราะคันเฮาไล่บ่เป็นนี่ บ่ฮู้ว่าเส้นใดเป็นเส้นใดเด้นี่
แม่น
น่ะมันต่าวกันอยู่น่ะ น่ะจักมันอยู่เส้นใดบ่น่ะ <laughs> นี่แท้มันลงมาซี่นี่มันลงมาไปสิ ลงยึกยัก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 แท้มันเฮาเบิ่งซี่มันขัดขวางกันไปเบิดพี่น้องเอ้ย
สอดนะเออ
ถ้าเส้นมันก็ตรงกันไปลงหมดเลยเนาะ <laughs>
ว่าสอดเลยเด้อสอดสมุน
เป็นลายเจ็ดปลาพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ
งาม
ดีแท้
เบิ่งมาได้บ่เนาะ
จะสอดพิษอ่ะบ่จะสอดพิษจะสอด จะเอาสอดออก เดี๋ยวนี้จะสอดนี่
ไปทางอีกบ่
เออนี่ นี่ จะสอดพิษ เอาอีกเรื่องนี้เนาะ นี่เนาะว่าแทนเนาะ
แม่นเด้เขาแม่นเด้
แล้วได้ว่าแทนเป็นเนื้อเดียวกันเลย
เนาะ <laughs> บ่ได้อยากตอกอยากต่อติบ่ ง่ายๆเนาะ
นี่ เป็นเนื้อเดียวแล้วนี่จบ
อ่ะไม่ใช่บันขาดกินนี่วะ
นี่ไปใช้บทขาดกินนี่
บ่
เจ้า
<laughs> เบิ่งบ่ออกเลยเนาะ
เออเด้ โอ้ คักว่าวันนี้หมุนเข้าไว้ คักบ่
โดย
ตัวเพิ่นรอยต่อหลายรอยต่อเขาเอิ้น
ไหลลอยต่อบ่
<laughs> เออ
<laughs> ไหลลอยต่อ เอาโอเคแหละเด้อ
โอเค
เดี๋ยวสิไปหาทางตู้โจยเบิ่งก่อนเนาะมุกขอบใจหลายๆเด้อน้องเด้อ
โดย โอเค สบายดีสบายดี
พบพ้อกันใหม่ผู้ใดมื้อหน้ามื้อในเนาะ
สบายดีสบายดีโดย
เอาพี่น้องเอ้ย มาเลย พากัน กลับก่อนบัดนี้มันเริ่มค่ำเลยได้เนาะ เมื่อก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าค่อยค่ำยามแลงในบัดนี้สิได้พากัน
เออแล้วมันก็มุมได้
กลับปะประตู รับโทรศัพท์พอดีบัดนี้
เออ
กว้างขวางหม้องอยู่หม้องเซาที่พักที่เซาเพิ่นบัดนี้
โอ้ ยังจะตุ้ย
บ่มีปัญหาหยังเนาะ
แล้วก็มุกเก็บบัว ก็จะละ
ไปได้ประตู
พันไม้ให้ติด
ฮะ
พอให้พันไม้
ไม่หยังน่ะ
มาให้ติดเขา
ทำไมที่เขาอยู่ไส
แบบลุง
อยู่ไกลบ่
แบบ ใกล้แล้ว
โอ้บ่ได้ฝันดีบ่บ่แลงนี่เนาะ
ไม่อยาก
โอ้มาย้ายมาหม้องใหม่ซ้ำฝันดีกว่าเก่าแล้วลูกว่ะ
โน่ พาเห็นชาวชอบชาวคนมาขอเขาขอให้ยกอาย
โอ้ย ฝันเห็นผู้สาวเลยบ่อะไรก็ได้
โน่ชาวชาบ
ฝันชื่อใดไปจะไปเอาดีได้
โน่บ่อะไร มันมาขอกินข้าวพ่อขอให้เอ้า ปั่นให้พูดปั่นพูดปั่น ขอบใจเด้อบอกยังออกนะไปตื่นเลย
เอาสิเมื่อป้าเดี๋ยวเอาเงิน
ข
ให้
ใจ
พอได้
คอยซื้อบัตร
ว่าเติมเงิน
โดย
โทรหาไผ
โทรหาดอก แถวหมู่กู
<laughs> โอ้ยเนาะได้ไว้ว่า โทรหาผู้สาวได้เนาะ
โทรหาบ่ใช่นะ
โทรหาประตู
หาบ่ใช่
แม่นะคือว่าแซนอยู่ในนี่ก็โทรหาเรา
มาบ่ได้มือกินหอโทรหา
สิเมื่อป้าเพิ่นได้บัดนี้
บ่แม่น
เห็นไหม
ป้าแล้วบ่แม่นแฮงลายมืออยู่มา
แม่ จัก
ขอบใจเด้อ
มันก็ถือว่ากระทางก็ไกลเติบเนาะ
โดย ขอบใจ
โอ้กลับป่าแล้วผู้ใดเพิ่นหัวเพิ่นก็สิแล้วเลยเด้
โดย
เพิ่นสิอ้อมแล้วแหละยังเหลือแต่อัน เฮ็ดประตูนี้บัดนี้นะ
โดย
บัดนี้ อันนี้ให้น้องใส่ผลมากออกเด้อ
โดย
มาออกรถพวกกัน สังกะสอกสังกะสีนะป้าไว้มันก็มันหกอะนะ
โดย
เดี๋ยวมันสิปลิวใส่เฮาเองอะได้บัดลมแรงๆอะ
มา
มาออกบ่รถ
เบิ่งจะให้ เขาตุนมา
ผมมีเรื่องตะปูแล้วว่าบัดนี้เนาะลูกสิถอยรถออกได้จักหน่อยนี่
ไอ้จัก ว่าหาเบิ่งก่อน บ่มีแล้ว
มีอยู่บ่ฮะ
พอเก็บเข้าอยู่ก็ได้ใจ
โอ้ เอาคาดได้บ่ตู้ได้บ่เด้อ
เออ
เอาคาดที่ว่าลูกซื้อมาน่ะกวาดยางบ่โดนนี่
เออ อืม
มันก็แปลนบ่ล่ะ มีบ่
บ่มีแล้วบ่มี
แล้วเรียบร้อยบาดนี้เนาะ
โดย
แล้วได้บัดนี้ประตูอ้อมเรียบร้อยแล้วฮอบไปแล้ว
หอมแล้ว
ฮอบบ่แล้วบ่มีหยังบาดนี้
ปลูกลูกมามันปลูก
เดี๋ยวลูกมาสิพาปลูกดอก
โดย
ปลูกหม้องใดก็พากันปลูกหม้องมะพร้าวก็มะพร้าวมันต้องปลูกไว้หลังบ้านพี่
เออ
ไม่มองนี่
บน
มองนี่มองไผ่ใหม่นี่ มะพร้าวมันเหมาะเลยนี่
สองต้นเลย
ปลูกเลี้ยงกันไปเลยนี่
นั่นแหละพอ มือหนึ่งหายสะพนหมากออก
เออ
จะให้ชาวบ้านเขาก็ได้เขามาเวลาเขามา
แม่นมันจังห่มเนาะ
ก็เป็นนะผม
โอ้ย ให้ที่ปลูกได้
อ่า
มันเป็นอยากได้ผมดูมันเป็นยังดอกเนาะ
บ่เป็นหยัง มันก็งามมันก็งามเท่านั้นแหละ
และปลูก
หรือว่ามาปลูกนี่บ่ข้าว
รอ
โพนบ่
หักอยู่ได้ปลูกโพนนี่
ปลูกโหยเลย
ปลูกม่วงก็คักอยู่ปลูกโพนนี่ ข้าวม่วงได้เลย
ได้อยู่ปลูกหยังก็ได้นะบัดนี้มันหัวเฮามัน
คักงั้นออกมาแต่ห้องน้ำมันจังเย็น
ปลูกใส่ก็ได้บัดนี้มีแต่ว่าเนื้อที่
อันนั้นจะให้ผู้สาวมาหลักแล้วเดี๋ยว
เออ
อย่า
แล้วว้าว
ได้กินข้าวอะไร
ยังนะ
มุนยังอะนะ
ยังประกาศไว้
<laughs> โอ้โหสังกะสีเนี่ย
ลมทับแข่งขาเจ็บ
บ่มันขับแล้วก็แล้ว
แล้วหัวผมเป็นเรือบ่แน่มันเพี้ยนเด้เราหัวแต่บาดนี่รักสามได้น่ะ
เอาไว้แซมเอาก็ได้
รักสามได้นี่
รักแซม
มันบ่ได้หาแซมใช้
บ่เหลือแต่ว่าเฮา
เอาดูประมาณ ลองดู
บ่ได้ขี่ไงครับพี่วะ
เอาลองหน้าใหม่วะเนาะ
เออ
เออ
บ่ได้กินมานอน
เออ เออบ่ยากกว่านี้นะ
อยู่ไหนก็ได้
จักสิไปเข้าใช้บาทนี่
เห็นง่อยเนาะ เห็นง่อยอยู่ได้เนาะบัดเวลาปวดถ่ายเนาะ เออ
สบาย
สบายแล้วบัดนี้นะสบาย
ยามออกมาอย่ามาตีหน้าผาก
เออ มันเบาโพดเนาะ ประตูมันเบาโพด
ตีหน้าผากจำบ่ว่าอีกแล้ว
หักแล้วบัดนี้สะดวกแล้วห้องน้ำบัดนี้นะ เออคะแนนมารักษาความสะอาดได้ประตูเอ้ยเด้อ อย่ามานึงมานืดได้เนาะบ่กล้าเข้านำได้เนาะ โอ้ยถ่ายห้าไปแล้วป้าไปเลยโอ้บ่ได้เด้เนาะ เอาแพบเอาหยังคู่ใช้ก็ได้ครับว่าบ่มีแนวนั่นน่ะ
บ่ว่าสิชื่ออันแพ้อนามัย
ผ้าบ่มันมีแนวถูอยู่ แนวคัดห้องน้ำน่ะกับเป็ดน่ะ บ่มีเป็ดก็เอาแพบมาโห้ยใส่แล้วก็คัดแต่มันสะอาดสะอ้างมันจะบ่เหม็นมันจะบ่เปื้อน เขาต้องรักษาความสะอาดนะบ่แม่นว่าสิถ่ายแค่อย่างเดียวแล้วล้างแล้วไปแล้วได้ เออฮะมันต้องไว้ซั่นใดพี่น้องเอ้ยเนาะ เออมันพอหลายคู่หลายคนมากะแม่นอยู่ว่ามีห้องน้ำก็หัวเข้าไปในรถ <laughs> บ่กล้าเข้าได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ต้อง
คนแล้วมันอยู่ พอก็ได้ขับเข้าเสือ
เออใช่มันก็เรื่องไปเรื่อยดอกเนาะ
โดย
เออ
ลักหัวมาแซ่บชื่อเนาะ
เออก็เรื่องไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยเนาะบ่เป็นหยังดอกเนาะ
โดย
เออ ปูนก็เอาเออปูนน่ะอย่าลืมย่อเข้าไว้ในเด้อ เพราะว่าน้ำหมอกมันสิตก
มานี่นี่
เขาก็ได้
คนเอ้ย
ก่อน
เพิ่นสิไปบ่ได้จังอาบได้จังยกเข้าไปก็ได้
โดยโดย
ให้เพิ่นพักผ่อนก่อน
โดย
เพราะว่ามันถึกน้ำหมอกน่ะมันสิเปียกเด้ มันสิชืดอะนะ
ลืมบอกอยู่ในเช้านี้ฮะคนมา แก้วเช้านี้
อืม แห่แล้วก็แล้วจังยู่มาบัดนี้
โดยโดย เอาพอจะเอาแล้ว เรายืมรอเขามาสุกไป
อา แล้วสูงมาปะไว้
โดย
กว้างแล้วบัดนี้โอ้พี่น้องมึงนะโล่งเลยดีดอเนาะ อา เนาะ เออไกลไปได้ไกลต้นไม้พี่น้องเอ้ย กว้างเนาะ
โดย
พี่น้องตอนนี้ก็เป็นเวลา
เป็นไงบ่ตู้ อาหลังจากที่ว่าย้ายยับย้ายมานี่
คักแล้ว คักแล้วคักเลยนอนอยู่นี่คักแล้ว
เออได้เหมาะได้หม้องเหมาะแล้วบัดนี้เนาะ
โดย นอนนี่มันว่าแล้วแต่พอไปบอกอยู่
เออ
พันไม่คักเลย
อืม มื้อแลงนี่คือสิผ่านคักอยู่มื้อแลงนี่เนาะ
ไปจัก
<laughs>
แล้วก็เป็นเพื่อกินพันแล้วคักแหละแหละ ก็เป็น เราไม่เคยพัน
เออไม่ได้ฟันดีบัดนี้เนาะ
โดย
อา
มงนี่ให้ลูกพันนั้นพอพันพันจะเห็นแต่ทหารล่ะ
<chuckles> เออ
มีแต่ทหาร
ทหารก็ บ่ทหารเก่าบ่ซั้นเนาะ
โดยไปจัก พันแต่ทหารตำรวจ
<chuckles> เออ
ตำรวจจับ
อืมๆ
พอดี
ผ่านไปเรื่อยๆเนาะ
คืน
มันหลายพันลายพี่น้องเอ้ย <chuckles> เออเออๆๆ
นี่เพื่อนพอว่าหันหันโอ้ขักแล้วคือพออยู่นะ
มาบัดนี้เปลี่ยนแปลงไปหลายป๊อที่ยาวคักอีหลีอันนี้เนาะ
โดย
เป็นกว้างตั้งหลายเท่าพี่น้องเอ้ย
โอ้ยกว้างแล้วเลย
ป๊อ
แต่
ก็คือว่าอยู่แถวเขตในเมืองนี่ฮ้วย 200,000 ปะ
โอ้
หา 200,000 หรือว่า3 2พู้นแหละฮอดแล้ว 200,000
พอไปอันบอกเขาเหมือนได้เมียผมว่าโอ้แล้วดินแล้วอย่าลืมเด้อเข้าน้องในเด้อว่ะไปปลูกงานเด้อว่ะ
<chuckles>
มาปลูกแล้วแต่ว่า
อ้าวฮอดอีแล้วเขาว่าดินติดทางถนนใหญ่แบบคือว่าทางใหญ่ทางหลวงน่ะโอ๊ย
โดย
หลัก 200,000 พู้นใดเออนี่กว่าอีกซ้ำบ่จัก
มาก
500,000 พู้นบ่จัก
มักชมพู่ก็มี
เอาหม้องดินธุรกิจแน่นี่โอ๊ยแฮ่งบ่เว้าแหละ
ชมพู่
มันทำเลมันดีนี่มันก็แพง
แต่แล้ว
แตงโม
นี่ถือว่าโชคดีเดะประตูน่ะ
ลำไย
โดยโดย
เดี๋ยวจะมีแอปเปิลตามมาอีก
โอ้
ไปกินลองดู
มีบักติ้วพู้นใดอะ
มีบักติ้ว
<laughs>
ติ้วก็มาปลูกบาดนี่ฮะ
เอามาปลูกมันจะบ่ได้ไปไกล เวลายามเฮ็ดไปหาเฮ็ดปวกแล้วก็เอามารถ
โอ้แล้วนี่บ่มีบ่ติ้วในบ้านนี่
โอ้ย
บ่มี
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 อ้าวบ่มีผักติ้วนะแถวนี้
เออบ่มี
อ๋อ
นี่มันก็อยู่ไกลเด้
อยู่ใกล้
เออ
อยู่ไกลเนาะ
ซื้อมาอยู่
ต้นเท่าไดบ่แซนบักติ้วนี่
ประมาณ 80,000 บ่วะ
สบายดีก่อนเนาะลืมทักทายสบายดีเนาะ
สบายดีเด้อเนาะ
อ๋อทางบ่แซนมาถือบ่บักติ้วมานี่
แปด แม่
ชื่อแนวอื่นบ่แอนก็อยู่หัวดอกเนาะ
เออ เดี๋ยวคนบอกให้ชื่อก็ชื่อเนาะ
บอกก็ชื่อบักติ้วบ่โหตู้
เลย เออ
เออผู้ชื่อมาทางพอเขา
คือบอกชื่อแนวแปลกแท้ ว่าชื่อผักติ้วบาทนี่
เออผักติ้วได้พี่น้องผักติ้วอ่ะ
สบายดีพ่อตู้
ผักติ้วหมักชมพู่เนี่ยนี่นะ
ชื่อผักติ้ว
บ่บอกที่มันต่างเลยบอกที่เลย
ต่างบ่กับผักติ้ว
ติ้วขาวเนาะ เออผักติ้วแดงเด้
บ้านบ่แอนนั่นบ่ผักติ้ว
บ่พอบ่มี
เพิ่นเฮ็ดเฉพาะคนที่ว่าในเมืองแล้วก็บ่มีต้นผักติ้วนะก็เอามาปลูกได้
คือนี่มากไว้แทบม่วงก็ได้
เออ
โอ้
ให้กินไว้อยู่ดอก
หรือว่าห้ากระปุกเมื่อวานเมื่อคืนนี่มากเลย
เออ
มันสิมากไว้
ไปใส่ไปน้องเนาะทางบ่แสนสิได้ขอตัวลำลาไปก่อนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ เอาเมื่อก่อนพี่น้องเนาะพบกันใหม่จังไดก็เจอเฮือนจังชาติเฮาจังว่ากันใหม่เนาะในมื้อต่อไป สำหรับวันนี้ไปแล้วสำบายดีเด้อพี่น้องเด้อ